สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้เราจะไปปลูกผักหวานครับ ผักหวานเพาะไว้ได้ประมาณ 5 วันแล้วครับ เดี๋ยวไปดูผักหวานนะ เพาะเอาไว้ครับ งอกแล้วครับ ยาวแล้ว เราต้องค่อยจับครับ จับต้นแล้วก็ดึงขึ้นมาครับ นี่ครับ ครับ แล้วก็วางเบาๆครับ เพราะว่าเราอย่าให้รากเขากระทบกระเทือนครับ ครับ นี่ฮะ งอกแล้วครับ ก็ค่อยวางครับ เดี๋ยวคอยดูตอนเราจะไปลงนะครับ ครับ เดี๋ยวเราจะเอาไปปลูกนะครับ จะเอาไปลง เราต้องมีเหล็กแหลมครับ ครับ เหล็กแหลม ไว้สลับเสียบดินแล้วก็ฝังครับ เราก็ฝากเอาไว้ตาม ให้เป็นพี่เลี้ยงครับ ฝากตามต้นไม้ครับ นะครับ เสียบลงไปเลยครับ นี่ครับ เสียบลงไปประมาณนี้ครับ ประมาณเท่าไรสักคืบกว่าๆครับ แล้วเราก็จับต้นแบบนี้นะครับ แล้วเราก็หย่อนลงไป หย่อนลงไป นี่ครับ ให้รากเขาลงไปได้ แบบนี้นะครับ แล้วก็ดินใส่ข้างหน่อย แต่ถ้ามีไก่มีอะไรก็ระวังไก่มันชอบมาเขี่ยครับ โอเคครับ เดี๋ยวไปดูหลุมต่อไปครับ ก็เป็นหลุมนี้ต่อไปครับ ก็ทำแบบนี้ครับ คือเราต้องมีต้นไม้ไว้เป็นพี่เลี้ยงนะครับ ทำเหมือนเดิมครับ ครับต้นนี้สมบูรณ์ครับ มีรากออกมาแล้ว แล้วหย่อนลงไป แบบนี้ครับ พอเราหย่อนเห็นไหมครับ แบบนี้ครับ ใช่ไหมครับ เราเจาะรูอุ้ย เนี่ยเจาะรูแล้วก็หย่อน ลงไปครับ หย่อนลงไปครับ แล้วรากเขาจะลงไปหากินอาหารข้างล่างครับ เราไม่ต้องทำอะไรมาก เอาดินกบไว้ ก็หาอะไรป้องกันเผื่อไก่มาเขี่ยครับ ถ้ารากเขาลงแล้วโอเคครับ โอเคครับ ไปหลุมต่อไปครับ ฝากไว้กับ ต้นไม้ครับ เพื่อให้เป็นพี่เลี้ยง กับต้นไผ่ต้นอะไรก็ได้ครับ เดี๋ยวจะฝากไว้กับ ต้นไผ่ต้นนี้ครับ กำลังออกหน่อเลยครับ ขอฝากผักหวานไว้หน่อยนะครับ โอเค เหมือนเดิมครับ ทำเหมือนเดิมครับ ครับ จับแบบนี้ครับ จับต้นเขาค่อยๆนะครับ แล้วก็หย่อนลงรูครับ ถ้าเขารอดก็โอเคครับ ก็ปลูกเอาไว้กินครับผักหวานป่า ครับ ก็ดิน อย่าไปกบเม็ดเขานะครับ ให้เขาไม่หายใจ เราก็ต้องหาอะไรมาบัง เพราะว่าไก่ครับ มีปัญหาคือไก่อย่างเดียวครับ ไก่ชอบมาเขี่ย ต้องหาอะไรมาบัง แบบนี้ครับ บังไว้ ไม่ให้ไก่เข้ามาเขี่ย เดี๋ยวไปตามต้นกล้วยอะไรพวกนี้เราก็ฝังได้ครับ ฝังได้หมดครับ อยู่คนเดียวเลยครับ ถ่ายทำไม่ค่อยสะดวกครับ เดี๋ยวไว้ EP หน้านะครับ ถ้าเขาแตกใบขึ้นมาเดี๋ยวจะถ่ายดูให้ดูอีกทีหนึ่งนะครับ วันนี้ก็ ขอขอบคุณ เป็นอย่างสูงครับที่ได้มา รับชม สิ่งไหนที่ไม่เหมาะสมยังไงก็ติชมได้นะครับ เดี๋ยวจะนำมาไว้เป็น ประสบการณ์ครับ เป็นความรู้อีกอย่างหนึ่ง แลกเปลี่ยนกันได้ครับ โอเคครับ ขอบคุณมากครับผม สวัสดีครับ